สวัสดีเช้าวันจันทร์นะจ๊ะ เฮาก็สิพาไปเก็บใบกะเพรานะจ๊ะ มาเฮ็ดกะเพราเนื้อ เนื้อตั้งแต่มื้อกินแจ่วฮ้อนพู้นละจ้ะ หั่นแล้วก็สับๆๆๆๆ ให้มันมุ่นๆ นะจ๊ะ เป็นกะเพราเนื้อสับพู้นเด้ แล้วก็มาตำกับบักพริกกระเทียม ตำๆๆ ให้มันแตกๆ เพราะว่าเฮามักกินเผ็ดนะจ๊ะ แล้วก็ทอดไข่ดาวก่อนเด้นี่ เพราะว่าจะได้บ่ต้องล้างกระทะนะจ๊ะเนาะ ทอดไข่ดาว เฮามักไข่ดาวสุกๆ บัดนี้เฮาก็เลยต้องพลิกทางเนาะจ๊ะเนาะ บ่ต้องงามปานใดดอก กินเอง แล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปจ้ะ ชึบ ใส่เนื้อหมู เนื้อวัว ผัดๆๆ ให้มันเข้ากันเนาะจ๊ะเนาะ คนๆๆๆ ใส่น้ำล้างครกลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปรุงด้วยซอสหอยนางรม ผงนัวเนาะจ๊ะ ใส่เข้าไป ใส่ซีอิ๊ว เฮาบ่ค่อยชอบซอสฝาเขียวเนาะจ๊ะ คนๆๆ ให้มันเข้ากัน ใส่ใบกะเพราจ้า ใส่ใบกะเพราแล้วเฮาก็คนอีกจักสองสามบาดเนาะจ๊ะเนาะ ปิดไฟ ใส่ห่อข้าวไปกินจ้ะ เช้าวันจันทร์ ทำงานที่เรารักกันจ้า นี่เด้นี่ ใส่แล้วมีแต่กะต่าน้อยคู่ใจจ้ะ ห่อข้าว